สวัสดีครับ พวกเราจากซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince เย้
ให้แนะนำตัวทีละคนหน่อยค่ะรับบทเป็นใคร
ผมจิมมี่จิมมอยนะครับผมในเรื่องรับบทเป็นรามินนะครับผม
สวัสดีครับผมโอมปิ่นนะครับรับบทเป็นเพทายครับ
สวัสดีครับนุนิวครับ รับบทเป็นคณินครับ
สวัสดีครับสิปือครับ รับบทเป็นชรันครับผม
ครับผมเจเจรัชพลครับรับบทเป็นเป็นเจครับ
เป็นตัวเอง
สวัสดีครับเนเจอร์พบครับรับบทเป็นเจ้าชายขาววิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเติม
เขาวิ่งก็พอแล้ว
ใช่
เขาคงไม่รู้หรอ
กูไม่รู้กูไม่รู้ต้องเลยบอกเจ้าชาย
อยากรู้ว่าข้ามฟ้าเคียงเธอเป็นเรื่องเกี่ยวกับให้เราแนะนำของเราเสร็จ
อ่าเจนะ
พี่ซีดีกว่าเพราะว่าพี่ซีแบบ
ได้พี่ซีก่อน
อยู่มานานไงเหมือนว่าเอกวันนี้
เตรียมมา
ผมก็เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอก็เกี่ยวกับชิงบัลลังก์ครับผมเป็นกับราชวงศ์ประเทศเอมารีครับผมที่แบบว่าต้องชิงบัลลังก์เพื่อเป็นกษัตริย์ก็จะเกิดเหตุการณ์คอนฟ lict หรือว่าแย่งชิงกัน
เชิญดูนิวเสริมหน่อย
อ่ะเดี๋ยวดูแล้วเองก็ได้
ปกติหนูเล่าไม่เคยเล่าเลย
โอเคก็เอ่อข้ามฟ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคณินครับคณินเขาเป็นเด็กที่เติบโตมาที่อังกฤษในลอนดอน แต่ว่าวันหนึ่งเขาไม่เคยรู้เลยว่าเขามีเชื้อรัชทายาทอยู่ มีเชื้อสายของราชวงศ์ซึ่งวันหนึ่งเขาก็ถูกคุณองครักษ์มาตามกลับประเทศเอมารีครับกลับไปเพื่อทำภารกิจบางอย่าง กลับไปชิงบัลลังก์แข่งกับอีกสามตระกูลนะครับเพื่อให้คุณพ่อของตัวเองได้เป็นเจ้ามหาชีวิตองค์ต่อไป ใช่ ซึ่งในเนื้อเรื่องก็จะมีแบบเรื่องราวความรักขององครักษ์กับเจ้าชาย แล้วก็จะมีแบบอีกทั้งสี่คนด้วยเรื่องราวความรัก ใช่ แล้วก็จะมีเรื่องการต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์ครับ อีกเยอะแยะเลย
แล้วเส้นเรื่องของแต่ละคนเป็นยังไงให้เราแบบทีละคู่เลยเรื่องแต่ละคน
อ่ะโอเคครับ ก็ของท่านชายรามินแล้วกันนะครับผมก็ถ้าตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยคือจริง ๆ แล้วอ่ะอย่างที่พี่ซีกับนุบอกก็คือว่าจริงๆแล้วเหมือนเป็นการชิงบัลลังก์ใช่ไหมซึ่งเขาจะเป็นการที่จัดเป็นกีฬาฟันดาบขึ้นมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตำแหน่งเนี้ยมันนอนมาสำหรับเราอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตระกูลอื่นจะไม่ได้มีรัชทายาทแต่ว่าเราอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเหมือนเป็นคนที่คนเดียวเท่านั้นอ่ะที่จะมีสิทธิ์ได้รับตำแหน่งนี้ แต่ว่าอยู่ๆตัวคณินก็เข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนกฎใด ๆ ในนี้แล้วทำให้เกิดการแย่งชิงบัลลังก์ที่ยุติธรรมมากขึ้นแล้วกันประมาณนี้ครับ
ครับผมส่วนสำหรับเพทายครับผมเพทายก็จะเป็นสหายคนสนิทของท่านชายราเมนนะครับผมเขาสั่งให้ทำอะไรแล้วก็ทำตามหมดเลยนะครับผมถ้าเราไปดูในซีรีส์เนี่ยเราก็จะได้เห็นถึงเรื่องราวใน dynamic ของเรียกว่าอะไรคนรับใช้แล้วก็เจ้าชาย
ใช่
เรียกว่าคนรับใช้ได้ไหม
ขอโทษที่เอาแต่ใจ
ก็เรียกว่าทาสเลยก็ได้ครับ
เฮ้ยเออแต่เอาจริงๆมันมันก็เหมือนเราพยายามเป็นประมาณนั้นเลยแหละ แต่ว่ามันอยู่แค่ในซีรีส์นะ
ก็ด้วยด้วยหน้าที่น่าจะประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าแบบคือเพทายเนี่ยเขาไม่ได้คนเนื้อน้อยต่ำน้อยอะไรนะ
ใช่ใช่ เนื้อน้อยต่ำน้อยแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนื้อน้อยต่ำน้อยคืออะไร
ไม่รู้ว่ามันเป็นคำที่แบบดูเป็นคำคำไทยกว่านี้แต่ว่านึกไม่ออก
น้อยเนื้อต่ำใจ
น้อยเนื้อต่ำ
ไม่เอ้ยจะบอกว่าไม่ใช่
ก็ไม่เชิง
ไม่ใช่
ไม่
ที่น้อยใจอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช
ไม่
่
ไม่เป็นคน
คนคน
หมายถึงยศ
น้อยเนื้อต่ำใจแหละ
น้อยคนแบบคนน้อยอ่ะแบบผู้น้อย
ผู้น้อย
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นเลยกัน
จริงๆก็มีพวกมียศอยู่นะ
ก็เป็นลูกพญานาหมื่น
ใช่หมาย
ใช
ใช่ไหม
ถึงว่า
่
คือแบบเราก็แบบเป็นลูกลูกนายกเหมือนกันไงแต่ว่าแบบเรายอมเพื่อ
อืม
อืม
เขาไง
อืม
ก็อะไรประมาณนั้นครับ
เฮ้ยมันอันนี้ spoil ปะเนี่ย
จบยัง
ไม่
แล้ว
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันในเรื่องนะครับอ่ะ
อืม
โอเคครับ
ผมก็คณิน นะครับก็เรียนเติบโตมาที่อังกฤษเติบโตมาที่ลอนดอนแล้วก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละครับเติบโตมากับพ่อเลี้ยงที่ชื่อทัศนัยแต่ว่าวันหนึ่งก็มารู้ว่าพ่อเลี้ยงที่เลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่ใช่พ่อจริงๆของเราโดยเขาองครักษ์นะครับมาเป็นคนมาบอกซึ่งเราก็ต้องเดินทางกลับประเทศไปเป็นเจ้าชายของตระกูลอัศวเทวาทินครับไปแข่งกับราชทายาทของตระกูลอื่น
ของผมชารานพิทักษ์เทวาก็เป็นตระกูลที่ให้คำมั่นสัญญากับอัศวเทวาทินครับผมว่าต้องดูแลตระกูลนี้ยิ่งชีพครับผมก็จะสืบมาต่อรุ่นต่อรุ่นเลยครับผมเราก็ต้องแบบว่าดูแลรักษาปกป้องอัศวเทวาทินนะครับผมแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งของเจ้ามหาชีวิตเนื่องจากเป็นองครักษ์ที่มีจรรยาบรรณมากครับแล้วก็หลังจากนั้นที่พาคณินมาก็จะเกิดเรื่องราวนะครับผมปกป้องเขาหน้าที่กับหัวใจมีเรื่องราวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับผมสุดท้ายก็ชรันได้ขึ้นเป็นเจ้ามหาชีวิตเองครับผม
อืม
ครับอันนั้นเนื้อเรื่องทั้งหมดครับเรียบร้อย
นะ อะไร แปลกๆอะ
ฮะ
ฮะ
อยากเป็น
ทำไมมันดูแปลก
เคยอย่างนั้นเลยเหรอ
แปลกๆนะก็คือจบแล้ว
ใช่ผมผมอยากเป็นนะครับผมผมอยากเป็นเจ้าชาย
แล้วใครเป็นราชินี
ฮะ
แล้วใครเป็นราชินี
ไม่มี
ไม่มีราชินี
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
ไม่มีเป็นคนเดียว
ต้องไปดูในข้ามฟ้าเคียงเธอไง
ๆมีอ่ะ
อันนี้พูดเล่นนะ
ไปต่อไปต่อ
อ่าครับผมก็ตัวละครเจครับตัวละครเจ
อ่าโอเคผ่าน
ไม่ได้เลยไม่ได้พูดเลยตัวละครเจก็จะเป็นถ้าในนี้ก็คือเขาบอกอันนี้ก็ลูกพญานาหมื่นเหมือนกันแต่ผมนี่ไม่มีอะไรเลยก็คือเป็นสามัญชนธรรมดาในเมืองมีนานครินทร์ครับผม ก็คือภายนอกก็จะดูเป็นคนเหมือนคนฉลาดคนสดใสร่าเริงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยศิลปะ ซึ่งก็เป็นผู้ช่วยของอาจารย์ชลันเพราะว่าเขาก็เป็นอาจารย์สอนศิลปะเหมือนกันครับ
อืม
ซึ่งเราก็ได้รับมอบหมายให้
ทำไมมองดูหน้าไม่เชื่อ
เราได้รับมอบหมายให้ช่วยดูแลเพื่อนที่มาจากต่างประเทศครับผมใช่ไหมคาวินซึ่งก็ต้องไปดูว่าในเรื่องจะช่วยดูแลสำเร็จไหมใช่แล้วก็จะมีปมเบื้องหลังอะไรที่ทำให้ตัวของเจเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบการราชวงศ์ขนาดนั้นมันมีประเด็นอยู่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว ครับผมสำหรับสำหรับ สำหรับเนทนะครับผมก็เป็นเจ้าชายคาวินครับผมมาจากประเทศเพื่อนบ้านเอ้ยไม่ใช่เพื่อนประเทศไหนประ
ใช่แหละ
ประเทศ
จ้า
เอ่อประเทศบูจาครับผมประเทศหนึ่งครับผมก็เหมือนกับเรามาที่เอมารีเพราะว่าเราเหมือนกับ
ประเทศหนึ่ง ครับ
มีเหตุผลที่ต้องมา แต่ว่าอยากให้ไปดูว่าเหตุผลที่ต้องมาเอมารีคืออะไรครับผมแล้วก็มาเจอเจครับผมเป็นเพื่อนสนิทกันใช่แล้วก็ ให้อยากให้ติดตามความสัมพันธ์ของพวกเราสองคนว่าจะไปทาง ที่ทางไหน เพราะว่าเขาบอกว่าเขาดูไม่ชอบราชวงศ์แต่ว่าผมเป็นราชวงศ์
นะ
ใช่ก็เลยต้องไปติดตามว่าจะเป็นยังไงครับผมแล้วก็ผมก็เป็นเพื่อนสนิทเป็นเป็นเพื่อนแล้วกันเพื่อนของคณินใช่มาเรียนที่เอมารี
แล้วจริงไหมเห็นเขาบอกว่าเรื่องนี้พี่ซีเป็นคนคิดคนเรื่อง
ผมใช่ไม่ได้คิดเรื่องบทเรื่องเลยคิดพล็อตเรื่องดีกว่าว่าอยากเล่นแนวไหนอะไรเงี้ยครับผมแต่ไม่ได้คิดบทอะไรขนาดนั้น แค่รู้สึกว่าอยากลองเล่นเป็นคนรักหรือเจ้าชายอะไรเงี้ยเหมือนแบบดูแลปกป้องรักษาอะไร
แล้วทั้งสี่คนนี้เราถูกตัวเองถือว่า
ผมเนี่ยนะมีสิทธิ์ด้วย คือถ้าให้เป็นได้ก็ไม่อยากเลือกใครสักคน
เป็นคนเดียวเลย
ขอไปด้วยเถอะ
ไม่
ไม่ใช่หนูสิหมายถึงว่านี่
ไม่ไม่มีทุกคนไม่เล่น
ใช่ไหม
นี่ไงนะหนูเฮียก็พูดว่าตลกแล้วหนูจะจริงจังไหมล่ะ
ก็ไม่ได้จริงจัง
ไม่เขาเรียกว่าพรหมลิขิตไง
ไม่ได้ไม่ได้ชูดมาครับผมเขาก็จริงๆ เรื่อง character เรารู้สึกว่าก็ให้ทางทีมงาน ดูครับผมว่าใครเหมาะสมเล่นบทบาทไหน
แต่พอมาปุ๊บ
ชอบเลยครับ เล่นตรงบทบาทเลยทุกคนเล่นดีมากแต่ละคนแบบว่าเก่งมากครับผม
ใช่ไหมล่ะ
จริงๆผมอยากเล่นบทจิมมี่
ฮะฮะ
เขาพูดตลอดเลยเขาพูดตลอดว่าอยากอยากได้รับบทเป็น
อยากเล่นคนไม่ดีผมเล่นได้เล่นเป็นคนดีคนหล่อคนรวยตลอด
ใช่ ผมผมเนี่ยอยากเล่นเป็นคนหล่อคนรวยสักครั้ง สลับบทกันไหมสักวันหนึ่ง
พระเอกก็เป็นคนไม่ดีได้ปะ
อ่าเรื่องต่อไปจะ
หรือว่าหนูไม่ชอบคนไม่ดี
อยู่แล้ว
หนูไม่หนูไม่ได้บอกว่าชอบคนดี
แต่ก็สลับ บทเลย
อ่า เราไปเรื่องต่อไปดีกว่านะเรื่องอะไรดี
spoil แล้วว่าบทจิมมี่ทุกคนก็รู้
โอ้ยมัน spoil ตั้งแต่ในแต่ไหนแต่ไรเลยครับ ใช่เพราะว่า
ไม่ต้องเห็นนิยายเห็นหน้าก็รู้ว่าคนไม่ดี
พูดจริงไปแล้ว ไม่ใช่คือ อ่าใช่ก็ได้
จริงๆมันก็ไม่ใช่คนไม่ดีขนาดนั้น
ใช่มันก็มีเรื่องราวให้เราเป็นแบบคนแบบนี้
เป็นคน
เขาเรียกว่าคน
ดีแต่ว่าแค่มีความหยิ่ง
เขาเรียกว่ามีรสนิยม
มีศักดิ์ศรีของตัวเอง
ในแบบนั้น
เอาเป็นว่าเรามีความต้องการของเราชัดเจนแล้วกัน ครับ ประมาณนั้น ก็ แต่ถ้าไปดูก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็คือคนไม่ดีแหละครับ
แล้วเห็นในซีรีส์คือ production แบบยิ่งใหญ่มากเราเห็นด้วยตาตัวเองรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้จริงๆ ร่วมงานกับพี่ออฟนะฮะผมแล้วก็ค่ายนี้มาแบบแต่ไหนแต่ไรเรารู้ว่าเขาแบบจัดหนักจัดเต็มก็เลยรู้สึกว่าสบายใจกับเรื่องงานภาพมากผมแล้วก็ production มาก
แล้วพี่ๆดารารุ่นใหญ่เป็นยังไงบ้างทั้งแบบอาหนิงเจอพี่ต้องเจอแบบหลายคนมาก
ๆ ชอบมากฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เราได้เจอนักแสดงแบบรุ่นใหญ่หลายคนแล้วก็ได้เข้าด้วยเงี้ยเรารู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้แบบว่าเล่นกับเขาแล้วก็แบบ เหมือนเราก็ดูเทคนิคการเล่นเขาแล้วมาปรับใช้ของเราเองอะไรเงี้ยสนุกมากแล้วก็ชอบเม้ามอย กันสนุกดีครับชอบฟังผู้ใหญ่เม้ามอย
พี่คนไหน เมาเก่งสุด
เอาจริงไหมฮะอันหนิง อันหนิงพูดไม่หยุดเลย
อันนี้ชอบพูดเก
แต่ชอบชอบคุยเก่งมาก
่ง
ใช่
เออ คุยหลายเรื่องมากฮะเวลาแบบคุยจัน action นะฮะ สนุกดีฮะสนุก
ก็ดีแล้วไม่เหงาดีครับ
ใช่ใช่
นอกจากจะมีเพื่อนเล่นแล้วก็มีพี่ๆ
อืม
ผู้ใหญ่ คอยเล่นด้วย
เราเข้ากับเขาทั้งหมดเลยใช่ไหม
ผมไม่ได้เข้าผมไม่ได้เข้าใช่
พี่เนทเข้าเข้าครับผมเข้าตั้งแต่ซีน
เขาชมพี่เนทว่าหล่อเลยนะครับ ใช่วันนั้นไงวันนี้ในเราหา
เขา เขามีใคร
บอกว่าหล่อแล้วหล่อแล้ว
วันนี้
เราไม่ได้เข้าแล้วเรารู้ได้ไงเราก็ไปเฝ้าก่อน
นั่งอยู่หลังมอครับใช่
เออเขาเขาไม่ได้เข้า
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นสามัญชน
ใช
เออ
ก็เลยไม่ได้
่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ใช่ว่างเลย
เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่ที่ประเทศเรา
อืม
พูดจา
อ๋อ
อืม
คือช่วยกันตรงนี้เลยเหรอ
ชวนเลยชวนเลยเพราะว่าเหงาอยู่นู่นอ่ะไปด้วยกันไหมล่ะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
แล้วถ่ายมากว่าจะหกสิบคิวแล้วแต่ละคนอัพได้ up คิดว่าตัวเอง up skill ทางด้านไหนบ้าง
นับ skill ฮะ ขี้เกียจฮะ เมื่อไหร่จะจบ หมายถึงว่าถ่ายนานๆคือเอ้ยเมื่อไหร่จะจบเนี่ยพูดเล่นผมไม่ใช่ขี้เกียจฮะแต่รู้สึกว่า ก็ทำให้เรารู้สึก เคาะสนิมการแสดงตัวเองครับผมแล้วเรา ได้ฝึกกีฬาเยอะด้วยฝึกบูด้วยอะไรเงี้ยฮะสนุกดีครับ
ครับผมมันก็เรื่องนี้ทำให้ต้องพัฒนาหลายๆอย่างเยอะเลยการแสดงด้วยเพราะบทมันก็ไม่ได้ง่าย
อืม
ไหนจะเรื่อง character อีกการเป็น London boy มันก็ไม่ได้ง่ายต้องพูดภาษาอังกฤษสำเนียง British แล้วก็ต้องมีแบบลักษณะการแสดงออกทางสีหน้ากายภาพที่มันไม่ใช่คนเอเชียครับไม่ใช่แบบไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยแล้วก็การเป็นเจ้าชายก็ไม่ได้ง่ายเพราะเราไม่เคยเป็น
British
<laughs> แล้วก็ไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะได้เป็นด้วยซึ่งการเป็นเจ้าชายมันแบบมันไม่ใช่แค่ว่าอยู่นิ่งๆทำท่าทางสง่าแล้วจะจบนะมันยังมีอีกหลายอย่างที่อยู่ในหัวเขาเรื่องราวต่างๆแล้วก็ไหนจะเรื่องราชาศัพท์ด้วยซึ่งการจะพูดให้เข้าปากมันก็ไม่ได้ง่ายครับเพราะปกติไม่ได้พูดอยู่แล้ว แล้วก็ character ชอบกีฬาฟันดาบด้วย ซึ่งก็เหนื่อย ยากด้วย เพราะปกติ
อันนี้ระบาย
ความในใจ
เพราะปกติ
เข้าในใจ
ปกติเป็นคนไม่ออกกำลังกายครับก็เลยจะเหนื่อยกว่าคนอื่นนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
เบรก อืมอืมอืม
ก็สู้ครับ
แล้วเราไม่ได้เอากลับมาใช้ต่อในกีฬา
ไม่ครับ
ทิ้งหมดเลย เสร็จแล้วทิ้งเลย
<laughs> ไม่ได้ใช้เพราะว่าก็ปกติไม่ได้เล่นน่ะแล้วก็จริงๆถ้าไม่ได้เล่นเรื่องเนี้ยก็ไม่ไม่เคยดูกีฬาฟันดาบเลยนะแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้จักด้วยครับ ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์อะที่ในชีวิตนี้ได้มาเล่นกีฬาที่แบบ แบบเนี้ยมันดูเป็นกีฬาที่
เท่นะดูดี่
เท ดูสง่า
แต่มันสนุกมากเลยนะเวลาถ้าเล่นเป็นแล้วอะโคตรมัน
อืม อุ้ยแต่ว่าตอนโนฟันหนาบคือเท่มากเลยนะเราเห็นในซีนในตอน อี พี หนึ่งไปแล้วเนาะอืมแบบท่านชายคณิน ทรงแบบชุบชอบชุบชอบเท่มาก
เหนื่อยมากแต่ออกมาดี
อืม
ออกมาดี
เอามาเดียว
เอามาดี
ออกมาเดียว
เอามาดี
เฮ้ยแต่ว่าติดเรื่องที่นุบอกว่านุต้องทำเป็นเหมือนคนแบบต้องพูดภาษาอังกฤษสำเนียง British อะแล้วเรารู้สึกว่า อันนั้นมันยากสำหรับนุอ๋อเพราะเรารู้สึกว่านุดูทำออกมาได้แบบดูธรรมชาติมาก
ยาก
ยากเหรอ
จริงๆปกติถ้าพูดอังกฤษอาจจะพูดแบบก็อเมริกันปกติ
อเมริกัน
อ่า
ใช่แต่ British มันมันไม่เหมือนอ่ะ
อีกสำเนียงหนึ่งใช่ไหม
ใช่ก็ต้องแกะสำเนียงอยู่พอสมควรมีไกด์มาให้
จริงโหโคตรเก่ง
อืม
มีพี่ๆเขาคอยสอนแล้วก็นั่งแกะนั่งหาว่า
อืมอืมอืม
เขาควบกล้ำยังไงเขาพูดโน้ตไหนอย่างเงี้ยนั่งแกะเลย
อืมสุดยอด
ถ้าไม่ใช่คนชอบภาษานะทำไม่ได้
ใช่
อ๋อในเรื่องไม่ได้พูดภาษาเดียวด้วยเดี๋ยวมีภาษาอื่นด้วย
เออ
มี
มีประมาณน่าจะสามสี่ภาษาเลย
มี
Mister International สุดๆ
ชอบชอบ
แล้ว
อืม
ชอบ
มีภาษาอะไรอื่นอีก
ไม่
ถ้าไม่มีฮะ
เอ็มจริงๆนะ
มาเรียน
วันนี้ก็
British แหละ
เอมิลีส
ก็ก็คือเป็นภาษาไทยใช้เป็น
ภาษาไทย
ใช่
ภาษาไทย
นั่นแหละ
เป็นภาษาไทย
นี่แหละครับใช่
จริงๆแล้วถ้ามองเรื่องภูมิศาสตร์จริงๆเอมารีเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ๆประเทศไทยเลยเขาวางมาแบบนั้นไม่ได้แบบเป็นประเทศฝั่งเอ่อทวีปอื่น
อืม อืม
คืออยู่เป็นประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยเลย
อืม
อืมเรื่องที่ up skill เหรอ ก็หลายๆคนอาจจะพูดเรื่องแบบจริงจังไปแล้วแบบราชาศัพท์การเข้าถึงบทการเข้าถึงตัวละครอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วใช่ไหมผมก็ <laughs> พูดอะไรที่เบาสมองเลยกัน
ครับ
การได้ออกกองบ่อยๆนะ <laughs> ทำให้ หลับง่ายขึ้นเยอะมากเลยครับส
<laughs>
skill การหลับบนรถตู้แบบโห max แล้วอะ
เมื่อกี้ตอนก่อนมานี่โอมบอกว่าโอมฝันด้วย
ฝันไปแล้วครับก่อนก่อนมาที่ที่นี่นะครับอืมก็แต่ก่อนจะเป็นคนที่หลับได้ยากมากต้องแบบมี condition อะไรเยอะแยะอุณหภูมิแสงสีเสียงต่างๆ
นั่งหลับอยู่ข้างๆเลย อืม อืม อืมโอ้โห ชีววิทยาครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้คือ
ถึงหมอนปุ๊บ
แค่นั่งก็หลับได้แล้ว
โอเค
คือเหนื่อยนะ
นะครับ ใช่
เออดูดูเหนื่อย
มันก็เหนื่อยคือเหนื่อย
อืม
นะครับก็
เฮ้ยถือว่าก็โอเคนะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ improve จริงๆนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
และและดีนะ
ดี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 
สามารถตอบแทนได้ใน อนาคต
ขอบใจด้วย
<laughs> ขอบคุณซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอที่ทำให้โอมหลับง่ายขึ้นนะครับ
เย้
ของท่านชายรามินของจิมมี่แล้วกัน หลักๆคงเป็นเรื่องการแสดงครับ จริงๆถ้าเรื่อง improve อะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจอเยอะอาจจะแค่มีความแบบว่าเรารู้จักตัวเองมากขึ้นมั้งครับจากซีรีส์เรื่องนี้จากการเวิร์กช็อปใดๆหลายๆอย่างแต่ที่เรารู้สึกมากๆเลยคือเราเจอจุดอ่อนตัวเองเยอะมาก จากการถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยเราเหมือนเรารู้ว่าเราต้องไปปรับปรุงเรื่องอะไรเรื่อง dialogue เอยเรื่องความจำการเอาอารมณ์มาผสมกับกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเจอจุดอ่อนด้านนั้นของตัวเองก็ยังไงเดี๋ยวไปไปทำการบ้านใหม่ครับแล้วก็เจอกัน
ฮะ
ครับสวัสดี
ฮะทำกันบ้านอะไร
ฮะ
ถ่ายจะจบอยู่แล้ว
เราจะจบอยู่
จะจบ
รีชุด
ในในฐานะอาชีพนักแสดงอ่า
อ๋อ
ไป improve ตัวเองมากขึ้นครับ
แต่ แต่จริงก็ดีแล้วนะผมผมดูดูหลังมอคุณเล่น
อันนี้ก็เก่งแล้ว
จริงป่ะครับ
ดีมากใช่ครับถามพี่เนยถามจริง
จริง มีแต่คนมีแต่คนชมจิมมี่โอ้โหตอนจิมมี่เล่นอะไรแบบนี้โคตรร้ายโคตรลึกอ่ะ
ว่า โดนชมว่าร้ายแต่ดีใจนะสำหรับบทนะ
มันดีแล้วมันตีบทแตกไง
ดูอยากชูชอบจริงๆนะดูอยากมาเล่นบทรามินมากเลยนะพี่ตี
ฮะ อยากเล่น character อื่นๆอะไรที่แบบ
เออ ยังไง
แฝงเยอะ
เออแต่อยากรอดูนะอยากดูพี่ซีเล่นแบบบทร้ายบ้าง
สนุกดี
เราสาฝากให้พี่ซีพูดหนึ่งประโยคแล้วให้พี่ซีลองสา
คิดจริงจังเลยขนาดนั้นนะ
คิดอยู่
คิดแบบ
ไม่รู้อ่ะ
dialogue
เมื่อกี้เขาคิดเมื่อกี้เขาจมเลยนะ
มันดูจมเหรอ
เออดูจมดูคิดดูลึกไปแล้ว
ช่วงนี้ผมเป็น
ดูดาว
ผมเป็นคนจริงจังไปแล้วอ่ะผมก็เลยแบบอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เอาเป็นว่า คิดผมไม่รู้เหมือนกันจะพูดว่า
ไม่เดี๋ยว spoil
เออเดี๋ยว spoil มันมันถ้าถ้าคิดออกมากำลังคิด dialogue ที่พูดอยู่แล้วมันน่าจะ
เดี๋ยว spoil
ไม่ดีเท่าไหร่
เราเปิดคู่นี้เปิดมาเขาตำนานจูบไปแล้วอีกสอง
ตำนานจูบ
ตำนานไหม
ตำนานจูบเหรอป๊อกกี้เหรอ ผมว่า รอดูแล้วกันครับ มีไหมคู่นู้นมีไหม
ไม่บอก
ไม่ไม่บอก
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่บอกไป
ไม่มีใครอยากเปิดไพ่
เออ
คน
เราไม่สนุก
เออจริงๆมันต้องเก็บไว้เป็น อี พี หลังๆนะ แต่ไม่รู้คู่นี้ มาถึงก็เลยเหรอ
ตอนดูก็เลยเหรอ
เลยเหรอใช่ไหม
แต่มันไม่ใช่
ไม่ลอนดอนไง London boy ไง
มันไม่ใช่จูบเป็นแค่จูบเฉยๆมันเป็นเรื่องปกติของ
มันคือเกม
ของ ZeeNuNew
ไม่
เอามาพูดเฉยเลย
ของ London boy
ตอนดูก็คือแบบชอบนะแบบเล่นเกมป๊อกกี้อ่ะ
อยากเล่นด้วยใช่ไหม
อยากเล่นอยากเล่น
อยากเล่นบ้าง
อ่ะถ้า spoil ไม่ได้เต็มหนึ่งร้อยคิดว่าของเรากี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลย เกินร้อยด้วยซ้
สำสำหรับผมนะ ถ้าในถ้าในของผมเลยเอาจากใจผมอะถ้าเต็มร้อยผมให้ล้านเลยอะของผมอะ
ำอืม
อืม
คือถ้าไม่ไม่เต็มล้านแฮชแท็กติดเหตุแล้วนะถ้าไม่ถึงล้าน
ยอด
เอาเลยครับ ถ้าไม่รู้ไม่รู้สำหรับคนอื่นเป็นยังไงแต่สำหรับผมคือเกินที่ตัวเอง
เพราะว่า
คาดไว้มากครับ
เขาบอกว่า จับมือร่วมกันแบบใส่ทุกเทหน้าตักทุกคนไปหมดแล้ว
ใช่ใช่
เล่นเต็มที่มากทุกคน
ทุกคนในเรื่องนี้แบบใส่สุดในทุกๆอย่างที่ตัวเองจะมีก็นั่นแหละครับ
ใส่สุดหมด
ใช่ครับแต่จริงๆอย่าอย่าอย่าคาดหวังคู่คู่ผมนะครับ รักใสๆอะกันใช่เป็นรักใส
รักใส
ใช่
ๆใช่
ๆอืม
เพราะว่าคู่อื่นดูคู่อื่นคู่สองคู่นั้นคือดูแรงมาก
มันดูดูเดือดแล้ว
ไม่แรง
เราก็เลยมามา soft
นี่เหมือนอนุบาล
เปรียบเทียบเหรอ
แล้วก็ไปไปทำงานเลยอ่ะ
มันมันแล้วแต่บริบทของแต่ละแต่ละ
ใช่ใช่ character
ใช่
ใช่
character ด้วยใช่
คือก็ยังไม่แน่นะ
เออต้องต้องรอติดตามครับ
ใช่ครับผม
วันนี้นิวมีเพลง โอ เอส ที ของตัวเองแล้วอีกห้าคน จะมี
อุ้ย
ของผมน่าจะมีเพลง คู่ สู้เขากับหนูนะ
ไม่มีเปียกี้
ใครเพลงที่เรา
อะไรนะครับ
เราร้องกับใคร
สามคน
ลอง
มีใครด้วย
เจนนุ่นโบ
ไม่เราได้เพลงที่เราร้องเป็นสิบคนเลยนี่
โอ้ยเออ
เออใช่ใช่
ประสานเสียงเพลงเอมิลี่
ใช่อาจจะมี
เราต้องรอต้องรอให้เขาดูติดตามแล้วกันเพราะว่าแบบเดี๋ยว spoil
เว้ยแต่เพลงนี้เพราะมากมันจะเป็นเพลงเหมือนกับเป็นเป็นเพลง
ใช่
เพลง
เพลงชาติเพลงชาติเพลงชาติเอมิลี่
เพลงชาติ
อย่า
เฮ้ยมันพูดไม่ได้วะ
เจอะมีหลายเพลงใช่ไหม
ที่
เจเจมี
มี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 
คือถ้าดูในใน trailer ก็จะเห็นเจอะร้องเพลงชาติ
อ่า
เพลงร้องประสานเสียงอยู่ด้วย
เพลงมาใช่
แต่มันจะมีอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงสำคัญของเรื่องเหมือนกัน แต่วันนี้ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้จริง
ห้ามบอก
นิวก็ร้องนะ
ลองด้วย
เออ
แต่ห้ามบอกยังห้ามบอกอยู่
ห้ามบอก
สำคัญมาก
ก็คือลองไปเจนโบ
นี่ไง เจเจนุนิวเจนนุ่น
เราใครโบ
แล้วโบ
โบ
ก็ลองให้เขาดูนี่ไง
ซอโซ่
พี่ซีอ่ะ
โบ
หรือหรือเป็นโบ
เจนุ่นโบ
โบ
ก็ได้ของเอมิลีโกโก้
มา feedback ของแฟนๆบ้างติดเทรนด์แบบข้ามวันไป
feedback แบบดีมากๆฮะดีแบบว่าเหลือจะเชื่อครับผมรู้สึกว่าทุกคนแบบชื่นชอบในงาน production หรือว่า dialogue หรือว่าการแสดงของทุกคนในเรื่องเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือเรื่องภาพอะไรเงี้ยหรือว่าเทคนิคการมาใช้ของเรื่อง production นี้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกว่า inter fan รู้จักเยอะมากขึ้นนะรู้สึกว่าคนติดตามมากขึ้น แล้วก็แฟนๆก็ช่วยแบบดันเทรนด์กันสุดเหมือนกันครับผม
ถ้าสองนาทีจะทำเลย
เบบี้เยียไม่ได้เต้นหรอก
สุดท้ายคืออยากให้ช่วยคิดคำขวัญประจำเอมมารีเนาะคนละหนึ่งประโยค
มาคนละหนึ่งประโยคมารวมกันนะ
ต้องของจองไหมปะต้องของด้วยไหม
ใช่
ได้ได้ลอง
คือได้
จีมี่เริ่ม
อ่าแล้วอ่าเอ้าฝั่งเริ่มฝั่งนู้นบ้างไหม
ไม่เป็นไร
โอเค
ยากจังเลยอ่ะ
เปิดของมาเป็น เมืองผู้ชงเมืองนี้น่าเกรงขาม
เออ
เออเป็นกรเป็นกร
มาเป็นแบบนี้
มันต้อง
มาเป็นก้อน
งั้นเราต่อ
สาม
ขออีกรอบดิจินนี่
เมืองผู้ชงเมืองนี้น่าเกรงขามกินมะขามไม่เอาใช่ไหม
มีฉลามในทะเลอันน่ารัก
นั่นไงไปแล้ว
โดนไปแล้ว
ไปแล้ว
โดนแย่งกันแล้ว
ฉลามทะเลอันน่ารัก
อันน่ารัก
ยากไปปะ
อันน่ารัก
อืม
หนูต้องคล้องให้ได้ด้วยนะ
โอ้เขารักไหม
อืมโอ้ย
ทุกคนเรานอนกันสักหนึ่ง
โอ้ย
ยากนะเว้ย
ยากจริงยากจริง
สมอง องครักษ์หล่อเหลาน่ารู้จัก
เฮ้ย
เออช็อตเลยองครักษ์หล่อเหลาน่ารู้จัก เกลียดกันยิ้มที่ไม่มองตา จากกักขังปัก
ขังมาจากไหนเนี่ย
ไม่กำลังหาอยู่
อะไรนะ
ไปไหน
กักขังเลยเหรอฮักเจ้าหลาย
ไม่ได้มันต้อง น่ารู้จักตึ๊กตึ๊กแล้วก็ค่อยอ่ะ
อ๋ออันที่สาม
ใช่
โอ้ยยากอ่ะ
ไม่กินผักไหม
ไม่กินผัก
เจมากอันนั้นน่ะ
หัวใจฮัก
อืม
เจ้าหลายอยู่เคียงเธอ
เฮ้ย
อืม
มันไม่ยอมจบเลย
จบจริง
ที่ไหนวะคิดนะ
จบแล้วเหรอ
อันนี้จบแล้วนะ
อันนี้จบแล้วเหรอ
ต่อต่อต่อ
ต่อต่อต่อ
สลัดอะไร
เธอ
อ๋อ
คาดหวังนะคาดหวัง
อืมอยากดี นอนละเมออยากเจอแต่เจ้าชาย
ไม่เลย
สุดท้ายแล้ว
คิดเร็วมากผมแล้วที่มี
ทุกวัน
ละเมออยากเจอเป็นเจ้าชาย
พูดว่าอะไรนะ
นอนละเมออยากเจอแต่เจ้าชาย
ใช่
อ๋อ พูดมาพูดมาพูดมา
นอนละเมออยากเจอแต่เจ้าชาย
ทุกวันเสาร์สี่ ทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่ง
ทางช่องวัน
ถูกต้องถูกต้องเลยถูกต้อง
เขาจะ
เสาร์เสาร์เสาร์
มันไม่คล้อง
มันไม่คล้อง
แต่ไม่เป็นไร
เขาจะถูกใจนะ
เราลองเรียงกันไหม
มา
มา มามารอบหนึ่งรอบหนึ่ง
ฮะเดี๋ยวนะลืมไปแล้ว ทิ้งไปแล้วอะ
เมืองผู้ชงเมืองนี้น่าเกรงขาม
มีฉลามในทะเลแสนน่ารัก
องครักษ์หล่อเหลาน่ารู้จัก
พี่พูดอะไรไปนะ
ฮะ
หัว หัวใจฮะเจ้าหลาย อยู่เพียงอยู่อยู่เพียงเดิม
นอนละเมออยากเจอแต่เจ้าชาย
ทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งเปิดช่องวัน
เก๋ไปปะเก๋มาก
มันมาแท็กนี้ได้ไงเนี่ย
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince ด้วยนะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่คิดว่าใครที่ไม่รู้จักพวกเราทั้ง หก คนถ้าได้เปิดดูเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องหลงรักแน่นอน เพราะว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจมากๆ เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเจ้าชายและองครักษ์และเอ่อการแย่งชิงบัลลังก์นะครับ ซึ่งเป็นแนวใหม่ ๆ ที่แนวซีรีส์วายคิดว่าน่าจะไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วย เปิดดูได้เลยทางช่องวันทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ย้อนหลังแบบ uncut ตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ทาง ไอ จี อี
เย้ เก่งมาก
บาย